วันนี้นะคะจะพามาดูรถนะคะ Wildtrak นะคะ ตัวนี้จะเป็น Wildtrak ขับสี่นะคะ เครื่อง สองจุดศูนย์ สิบ เกียร์ สิบ สปีดนะคะ จะเป็นขับสี่เลย เครื่องยนต์จะเป็น Bi-Turbo ค่ะ ตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม แรงม้าค่ะ มาค่ะ มีแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวพาไปดูค่ะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ มาที่ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นชุดแต่งของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัวนี้จะเป็น เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของ Spider ก็คือจะได้ชุด กว้างแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อม ด้านข้างตรงนี้เราเปลี่ยนให้หมดทั้ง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  ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยค่ะ ตัวนี้ชิ้นเดิมเนี่ยเราคืนให้ลูกค้านะคะ ถ้าชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ นะคะ ก็จะมีไฟตัว C แบบนี้ค่ะ ตัว C แบบนี้เลย ค่ะ มาที่ด้านไฟนะคะ ก็จะมีตัวครอบไฟหน้าค่ะ ครอบไฟหน้าให้นะคะ เพื่อให้มิติไฟนะคะ มีความโดดเด่นเพิ่มมากขึ้นค่ะ มาที่ฝากระโปรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นฝากระโปรงทรงเตี้ยนะคะ จะเป็น two-tone ก็คือเอ่อจะเป็นสีเทาดำนะคะ ตัดกับสีดำด้านนะคะจะเป็น two-tone ค่ะ เพื่อเพิ่มมิติรถให้เยอะมากขึ้นค่ะ ฝากระโปรงตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกทรงได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นทรงแบบไหนลูกค้าสามารถที่จะเลือกได้เลยค่ะ มาค่ะ มาที่ด้านข้างค่ะ ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้ามัดแตงนะคะ เราอัปเกรดไฟให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะเป็นไฟหน้ามัดแตงก็จะมีครีบฉลามด้านข้างให้ด้วยค่ะ ตัวนี้จะอัปเกรดไฟให้ด้วยค่ะ มาที่ยางนะคะ ตัวนี้ยางเนี่ยจะเป็นเอ่อ ยางลายดอกไม้นะคะ หน้ายางจะอยู่ที่ สองหกห้านะคะทับหกขอโทษค่ะสองหกห้าทับเจ็ดศูนย์ค่ะ ตัวนี้ เอ่อเป็น อาร์ สิบหก ค่ะ แม็กสิบหก นิ้วค่ะ ตัวนี้ก็จะได้ความออฟโรดมากขึ้นค่ะ มาที่ด้านข้างก็คิ้วล้อนะคะ ก็จะมีคิ้วล้อ แบบเรียบนะคะ ติดซิลิโคนให้เรียบร้อยค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับทั้งชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ มายาวมาด้านข้างเลยค่ะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ สติกเกอร์ก็เราก็จะมีสติกเกอร์เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกลายได้ เรามีลายค่อนข้างหลากหลายค่ะ ให้ลูกค้าเลือก ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็น ตัวอักษรสีเทา Ranger นะคะ พร้อมด้วยตัวอักษร Wildtrak สีแดงค่ะ เพื่อให้ตัด กับมิติรถค่ะ ก็จะได้ความแบบมีความ Wildtrak ก็คือจะมีความเด่นขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ มาที่มือจับนะคะ เรามีเบ้ารองมือให้ค่ะ ตัวนี้ก็จะกันรอยได้ค่ะ กันรอยกันขีดข่วนได้ค่ะ ฟิล์มนะคะ ตัวนี้จะเป็นฟิล์มเซรามิกค่ะ เราจะให้ลูกค้าเนี่ยฟิล์มแบบเกรดดีเลยนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมค่ะ ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ เลือกได้ตามความเหมาะสมกับการใช้งานของลูกค้าได้เลยค่ะ ด้านบนนะคะก็จะมีกันสาดประตูแล้วก็ติดตั้งให้ค่ะ มีกันสาดติดตั้งราวหลังคาตัวนี้เนี่ยจะมากับตัวรถอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็น Wildtrak ก็คือจะมีราวหลังคามาให้ อยู่แล้วค่ะ มาที่ด้านกระบะนะคะ กระบะท้ายตัวนี้นะคะเอ่อเราใส่เป็น roll bar เหล็กนะคะ roll bar เหล็ก Outlander ค่ะ ทรง Outlander ค่ะ ตัวนี้ทรง Outlander ก็จะได้ความแข็งแรงนะคะได้ความแข็งแรงค่ะ ด้วยความสวยงามด้วยความสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมี ฝาฝาถังน้ำมันนะคะ เราก็ครอบฝาถังให้ด้วยค่ะ เพื่อให้มันเข้ากับคิ้วล้อค่ะ เพราะคิ้วล้อก็เป็นสีดำด้านครอบฝาถังด้วยสีดำด้านให้เหมือนกันค่ะ ค่ะ มากันที่ด้านท้ายนะคะด้านท้ายเนี่ยเราจะเริ่มจากครอบไฟท้ายนะคะ เราจะมีจัดครอบไฟท้ายให้เพื่อเพิ่มมิติไฟให้มีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังคงมีอักษร Ranger สีแดงให้เหมือนเดิมค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตัวนี้ กันชนเหล็กเราเปลี่ยนให้ลูกค้าเหมือนกันค่ะ เป็นทรง Outlander เหมือนกันค่ะ กันชนเหล็ก Outlander แบบเท่ๆแบบนี้เลยดุๆแบบนี้เลยค่ะ แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะ มาที่ท้ายกระบะนะคะ เราจะครอบ เบ้ามือจับนะคะ เป็นดาบยาวค่ะ ตัวนี้ก็กันรอยกันขีดข่วนได้เหมือนกันค่ะ แถมให้ดาบ ดาบยาวด้วย เพื่อเพิ่มมิติให้กระบะดูความมีสวยงามเพิ่มมากขึ้นค่ะ ตัวนี้จะเป็นขับสี่ค่ะ แต่ว่าก็จะมีทั้งขับสี่และขับสองล้อให้เลือกนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ของลูกค้าว่าใช้งานในลักษณะไหนค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับชุดแต่งชุดนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถโทรหา lek นะคะ ศูนย์ แปด เก้า แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง นะคะ หรือว่าทักเข้ามาในช่องทาง คอมเมนต์ก็ได้นะคะ สามารถที่จะติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับหมกโปรโมชั่นพวกนี้นะคะ ลายสติกเกอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลายสติกเกอร์ roll bar เหล็กกันชนเหล็ก แม็กนะคะ พวกนี้ลูกค้าสามารถที่จะเปลี่ยน เลือกแบบตามที่ลูกค้าถูกใจได้เลยค่ะ วันนี้นะคะ ก็ขอลาไปเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรมาอัปเดตให้ดู เดี๋ยวมาดูติดตามกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ